ทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีที่จะต้องแกะน้ำตาลให้สำเร็จ เริ่มได้ค่ะ
การที่เราจะแกะขนมน้ำตาลให้มันแตกนั้น ความแหลมของไม้จะต้องมีขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร
อย่าให้รู้นะว่าโกง
เออไม่มีอะไร
โอ้ยโอ้ย
ทำไมเธอไปกินของของเจ้าที่อ่ะน้ำแดงเขาตั้งให้เจ้าที่หรือเปล่าเนี่ย
น้ำแดงเจ้าที่หรือเปล่า
เอาไปเถอะนาแล้วก็ให้ฉันผ่านฉันอยากผ่านด่านนี้แล้วว่า
กลับไป
แล้วทำไมต้องให้ฉันกลับไปด้วยอ่ะ
แล้วจะอยู่ทำไมล่ะฉันฉี่อยู่ฉันฉี่อยู่
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนคะทุกคนรู้จักซีรีส์ Squid Game ใช่ไหมคะซึ่งซีรีส์ Squid Game เนี่ยมันก็เกี่ยวกับผู้เล่นแต่ละคนที่พยายามชิงเงินรางวัลใช่ไหมคะทุกคนโบก็เลยจะมาทำคลิปประเภทของผู้เล่น Squid Game ค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตอกทางนี้ทุกคน งั้นก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะประเภทของผู้เล่นใน Squid Game
เฮ้ย อันนี้ยากอ่ะ
รูปหมีซะด้วย
ทุกคนมีเวลาหนึ่งนาทีที่จะต้องแกะน้ำตาลให้สำเร็จเริ่มได้ค่ะ
ห่วงสวย
ผมเสียทรงหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย นี่จะทำอะไรอ่ะ
อย่าเสียงดังฉันก็เดินหน้าอยู่สิเดี๋ยวไม่สวย
เฮ้ยดีเลย แกฉันขอด้วยดิแกขอหน่อย ขอหน่อยนะ
ผู้เล่นหนึ่งศูนย์หนึ่งและผู้เล่นสองสี่ศูนย์ หยุดทะเลาะกันค่ะ
เล่นของ
ออกยากออกเย็นมากเลยอุ้ยอุ้ยใครจะได้แล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ ทำไงดีเนี่ย หรือว่า โอ้โห ได้แล้ว
หัวเราะอะไรจะตั้น
แกขนมน้ำตาลเสร็จแล้วครับผู้ชม
ยังไม่เสร็จค่ะ ผู้เล่นหมายเลขสองสี่ศูนย์จะต้องนั่งลงก่อนค่ะเพราะในเกมนี้เราจะแกะขนมน้ำตาลถึงสองอัน
ฮะสองอันเลยเหรอ
สายวิชาการ
เข้าใจแล้ว การที่เราจะแกะขนมน้ำตาลให้มันแตกนั้น ความแหลมของไม้จะต้องมีขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร ความเอียงของไม้จะอยู่ในระดับ สี่สิบห้า องศา ทฤษฎีนี้แหละ น่าจะถูกต้อง แกะเลย
สายชิล
ทำไมต้องซีเรียสกันแค่แกะน้ำตาลง่ายๆ
เฮ้ยพีททำไมชิวจังเลย
สายบ้าพลัง
มันยากนะใช่ไหมแกะน้ำตาลเนี่ย เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สายโกง
โอ้ยแกะไม่ได้สักที
เฮ้ยแพ้ ทำอะไรอ่ะอย่าให้รู้นะว่าโกง
เออไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ย
สายเปย์
หรือว่าต้องใช้วิธีนี้ ผู้คุม
มีอะไร
คือฉันอยากผ่านเกมนี้ไม่ได้อ่ะฉันเลยมีอะไรจะให้ผู้คุมอ่ะ นี่ไง
อ่ะฉันไม่เอาแล้วกลับไป
เอาไปเถอะนาแล้วก็ให้ฉันผ่านฉันอยากผ่านด่านนี้แล้วว่า
กลับไป
แล้วทำไมต้องให้ฉันกลับไปด้วยอ่ะ
แล้วจะอยู่ทำไมล่ะฉันจะฉี่อยู่ฉันจะฉี่อยู่
ตอนนี้เรามีผู้เล่นใหม่หนึ่งคนคือหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มาได้ไงเนี่ย
ก็นั่งรถมาพวกมันมาจับตัวมามีอะไรอีกไหม
เอาอันนี้ไปของเธอ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ก็แกะสิใช้ไม้จิ้มฟันแกะไม่เคยดูเหรอสควิดเกมอ่ะ
เออเอาแกะก็แกะวะ
สายกิน
เฮ้ยหิวอ่ะ เฮ้ยกินอะไรอ่ะหอมอ่ะ หุย อาหาร
พีททำอะไรอ่ะ
ก็กินสิถามได้
ทำไมเธอไปกินของของเจ้าที่อ่ะน้ำแดงเขาตั้งให้เจ้าที่หรือเปล่าเนี่ยน้ำแดงเจ้าที่หรือเปล่า
สายโหด
เอ๊ะ ทำไมต้องแกะวะคนแบบเราอ่ะไม่ต้องแกะเองหรอกไปให้คนอื่นแกะดีกว่า เฮ้ยแกนี่มันเตตันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ฉันชื่อไตตี้
โกหกแกชื่อเตตัน
ข้าไม่ชื่อไตตันเขาชื่อไตตี้ตัวเอง
ฉันเชื่อแกหรอกวันเนี้ยฉันไม่อยากแกะน้ำตาล เพราะฉะนั้นแกต้องแกะให้ฉัน
ฮะแกะน้ำตาลเหรอฉันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแล้วฉันจะช่วยใครได้
หรือแกอยากจะลองดี
โอ้ยทำไมมันน่ากลัวมันโหดอย่างนี้เนี่ย
แกยังไม่แกะให้ฉันจริงๆเหรอแกดูนี่รอยสักฉันน่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่แกะ
จะแกะไม่แกะ
ไม่แกะ
ถ้าแกไม่แกะแกตายนี่
เออแกะก็ได้วะ
สายคุย
ให้เราทำอยู่ได้โถ่ของตัวเองของเราก็มียังทำไม่เสร็จเลยที่มึงไม่มีเหรอวะ แม่งเสียเวลาเราอีกโอ้
เงียบๆดี
ยาก
เสียงดัง
เสียงนักอุดหูไปดิ
โอ๊ยไททันพูดอะไรน่ารำคาญอยู่ได้
ไม่จิ้มฟันนะ เอาน้ำตาลไปทำกับข้าวดีกว่า คิดได้ไงสมองมาทำขนมน้ำตาล
ไททันหยุดพูดเถอะทำทำไปเถอะบ่นมากอยู่ได้
จริงเลย
เออว่ะ
แข็งปอกเลย
หยุดพูดดิวะ
ใช่เราทำได้เฮ้ยหรือวะเฮ้ย
ก็บอกให้หยุดพูดไง
เออได้จ้านั่งลงก่อนนะยังไม่ได้หัวเราโอ้โอ้
ทำปากยุบยิบอะไรอะ
สายกลัว
เฮ้ย ถ้าเราแพ้ขึ้นมาเราจะทำยังไงอะเราต้องโดนฆ่าไหมเนี่ยถ้าเราตายอะไม่นะ เราไม่น่าเข้ามาเล่นเกมนี้เลยอะซวยแล้วอะ อย่าเพิ่งเข้ามาค่ะอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะอย่าเข้ามาค่ะ
เป็นอะไรอ่ะเราแค่บอกว่าอย่าร้องไห้เถอะร้องไห้ไปก็เปล่าประโยชน์รีบแกะน้ำตาลเถอะนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะอย่าทำอะไรเลย
ท่าเยอะ
หูยสบายสบายท่านี้โคตรสบายเลยอืมโคตรสบายเลย
เธอสบายแต่ฉันน่ะไม่สบาย
สายบุญ
เอ๊ะ ถ้าทุกคนชนะเกมนี้ก็จะได้เงิน ถ้าทุกคนได้เงินก็เอาไปทำบุญดีกว่า เราเอาสองผ้าป่าไปแจกเพื่อนให้ได้บุญดีกว่า สนใจทำบุญไหม ได้บุญด้วยนะ อืม
ทำบุญเหรอ
เผื่อชาติหน้าพวกเราจะได้เกิดมาเป็นคนรวยไง
เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันใส่ให้
นี่ทำบุญไหม
ทำบุญเหรอ โอเค
ใครวะ จะทำฉันแกแกล้งฉันเหรือวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประเภทของผู้เล่นใน Squid Game เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ทุกคนคะคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่า แล้วถ้าสมมติเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใน Squid Game เนี่ยเพื่อนจะเป็นประเภทไหนกันคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคนโบก็ขอลากันก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe โบด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ต่อทางนี้ค่ะทุกคน ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย